วันนี้มากับเมนูย้อนวัยเป็นเมนูที่กินได้ทั้งบ้านจริงๆค่ะ วันนี้มินจะใช้ไส้กรอกนะคะ พอดีมีไส้กรอกเหลืออยู่ ตั้งน้ำเติมเกลือ แล้วก็เราจะต้มเส้นมักกะโรนีนะคะ ประมาณ 6-7 นาที พอครบเวลาเนี่ยเราก็จะพักตัวมักกะโรนีไว้ก่อนนะคะ มาทอดไส้กรอกกันต่อเลย ใส่น้ำมันแล้วก็ใส่ไส้กรอกลงไป หมั่นคลุกนะคะ ค่อยๆกลับด้านไม่งั้นเดี๋ยวไส้กรอกของเราจะสีดำไม่สวยค่ะ ตามด้วยกุ้งผัดแค่พอสุกแล้วพักไว้ เติมน้ำมันแล้วก็ใส่เนยลงไปค่ะ ตามด้วยไข่ไก่ เราจะยีไข่ไก่แค่พอประมาณนะคะ ไม่ต้องยีมาก เราก็จะได้ไข่คนแบบหอมเนยสุดๆไปเลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะผัดกระเทียมให้หอมตามด้วยหมูบด ใส่ลงไปได้เลยค่ะ ผัดให้พอสุกตามด้วยมะเขือเทศแล้วก็หอมใหญ่ หลังจากนั้นใส่เส้นมักกะโรนีลงไป เราจะปรุงรสด้วยซอสมะเขือเทศ พริกไทย ซอสปรุงรส ซอสหอยนางรม แล้วก็น้ำตาลค่ะ หลังจากนี้ผัดส่วนผสมให้เข้ากัน ชิมรสได้เลยตามชอบ เราจะผัดออกหวานๆเค็มๆนิดหน่อยค่ะ พอผัดเครื่องทุกอย่างเข้ากันดีแล้วใส่ไข่คน กุ้งแล้วก็ไส้กรอกตามลงไป ผัดให้เข้ากันอีกรอบให้ตัวซอสเคลือบทุกอย่างค่ะ หลังจากนั้นใส่ต้นหอมลงไปได้เลย ผัดอีกสักเล็กน้อยให้ต้นหอมสลด เสร็จแล้วเรามาเตรียมจัดใส่จานได้เมนูมักกะโรนีผัดซอสเครื่องแน่นค่ะ